ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับผมสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ ประมาณว่าภรรยานอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับจากการกินเม็ดไอ้ต้นอะไรนะ ต้นคูณดอกคูณฝักคูณเนอะแม่มาทั้งรากทั้งต้นเลยไป เฮ้วันนี้อากาศดีเหมือนเดิมครับตอนเช้า เปลี่ยนบรรยากาศมาปั่น ทางแบบครุขระบ้างโอ้ว้าวรู้ หวังนะ ฮึบ เฮ้ไปได้ลงนั่นเลย ขวาขวา โอเค โอ้ พระพระจันทร์ยังอยู่
ระวังทางหน่อย
โอเค เออ โอ้โห กีดขวางบานเลย
ระวัง
ว้า
โอ้นั่นน่ะ
ฮึบ <laughs> โอ้ มา
ฝั่งนู้น
เป็นไงแวว
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์กำลังขึ้นเลยมาเร็วไง
มันหาเลยนะ
คนบ่น โอ้ย เดี๋ยวจอดกินน้ำก่อน จอดนู้นไง ไถนาโน่นมุมนู้น
ใจเต้นใจหาย
หมาข้างหน้าอีกเพียบครับ แต่เรามีไม้ไม่กลัวไม้กายสิทธิ์ มากินน้ำก่อน วันนี้ออกมาเช้าหน่อยครับ ก็โอเคตื่น ตีห้าเนอะแล้วก็ออกมาประมาณสักตีห้าสี่สิบ สภาพอากาศก็ ท้องฟ้าโล่งๆบ่ายสงสัยจะตก วันนี้ทำเวลาดีหน่อยสองผู้เฒ่า สองผู้เฒ่า เหงางอน หงอยเหงา ขอเปลี่ยนคำพูดครับ ฝนมาแล้วดูดิข้างหลัง ครึ้มเลยอ่ะ ข้างหน้าก็มีเนี่ย ครึ้มๆเลย โอเควันนี้เริ่มต้นการทำงานวันจันทร์ขอให้ทุกคนสนุกกับงานนะครับมีความสุขไปกับมัน สู้ๆเย้
เย้ ไป
บ๊ายบาย ให้ดูอะไรนี่ดูอะไรนี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้โอ้ <laughs> ติดติด